สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อเติมกระท่อมป่ากล้วยกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันก่อนดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อเติมกระท่อมป่ากล้วยกันต่อนะพ่อเป็นไงบ้างหลับสบายดีไหมเมื่อคืนพร้อมทำงานหรือยัง
อากาศดีเย็นสบายดีอยู่แต่มันชื้นๆหน่อยนะช่วงนี้อยู่ในป่าไผ่ในเทือกเขาลำเนาไผ่ตากผ้าไม่เคยจะแห้งอากาศแบบนี้
ไปพ่อไปทำงานกัน เป็นไงพ่อเหนื่อยไหม
โอ้เราปอสบายโอ้ปอแข็งแรง เตะคันจังเลยก่อนหน้านี้ก็คันตรงงามนิ้วเท้า
ช่วงหน้าฝนอากาศมันชื้นแล้วยิ่งบ้านเราอยู่ใกล้ป่าไผ่ชื้นกว่าที่อื่นๆอีกน้ำค้างลงเยอะเห็นพ่อเกาอย่าไปเกาไหนเมื่อวานเพิ่งไปซื้อยาทามาจากร้านขายยาแผนปัจจุบันในเมืองมาไม่ใช่หรอ ยาทาฆ่าเชื้อราน่ะไม่เอามาทาแล้วพ่อ
อันนี้ที่ได้มาเมื่อวานอ่ะ
ไหนดูหน่อยคาเนเทนครีมแถบแดงมีตัวยาโคไทมาโซช่วยบรรเทาอาการคันโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราอย่างโรคกากเกลื้อนโรคน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเอามาทาเลยนะพ่อพ่อคันพ่อย่ำน้ำบ่อยๆเหมือนดงกล้วยมันชื้นฝนตกทีก็แฉะๆไปหมดไหนจะเสื้อผ้าไม่แห้งอีกนี่เขาให้ทาต่อเนื่องด้วยนะ
เออเดี๋ยวไปทา
อย่าลืมนะครับ คันอย่าเกา คันจากกากเกลื้อนโรคน้ำกัดเท้าใช้คาเนเทนครีมแถบแดง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ